อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับหนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป test นะคะ คลิปที่หนูจะ test วันนี้นะคะ จะเป็นการ test คลิปเรื่องผมหงอกผมขาวนั่นเองนะคะทุกคน หนูจะใช้วิธีการ search ด้วยวิธีการก็คือหนู search ว่า white hair to black hair natural เนาะ หนูจะ search แล้วก็หนูจะเอาคลิปแรกที่โผล่ขึ้นมาหน้า YouTube เลยก็คือหนูจะเลือกคลิปนั้นในการ test นะคะ ก็คือคลิปนี้นั่นเองค่ะ คลิปนี้จะมีวิวนะคะ เจ็ดจุดเก้า ล้านวิวเลยนะทุกคน วิวไม่ธรรมดาเลยแบบวิวเยอะมากนะคะ ไปดูส่วนผสมของเขาก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวหนูจะเลื่อนแบบไวๆเลยนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นหอมแดงเนาะทุกคน หอมแดงแบบหอมแขกใหญ่ๆเนาะหนึ่งลูก สองนะคะก็จะเป็นยาสีฟัน ยาสีฟันคอลเกตสูตร original นะคะ สามนะคะคือมะนาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเตรียมส่วนผสมกันก่อนดีกว่า ว่า ทำแล้วใช้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
โอเคค่ะ นี่คือวัตถุดิบหลักๆเนาะ มีหอมแดง ใหญ่ มะนาว แล้วก็ยาสีฟันนะคะ เดี๋ยวหอมแดงนะคะ หนูจะใช้วิธีการก็คือไปปั่นเลยนะทุกคน มันเป็นตัวที่ช่วยทำให้แบบผมงอกเร็วนะ กระตุ้นรากผมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ปั่นมาได้แล้วทุกคน ปั่นไม่ยากเลยทุกคน ปั่นง่ายมาก ไม่ต้องเติมน้ำด้วยนะคะ ที่เหลือก็คือ ในคลิปเขาจะกรองนะคะ ก็กรองแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นก็ เขาเติมอะไรก่อนนะ ยาสีฟันหรือมะนาว เติมยาสีฟันนะคะ นิดหน่อยเนาะ เหมือนเขาเติมแบบประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ยาสีฟันเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันช่วยในเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปอื่นถ้าเกิดว่ามันไม่มีพวกยาสีฟันหรือว่าอะไรที่ มันสามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้อะหนูก็ จะลองกับผม ที่เป็นหนังศีรษะจริงๆนะคะ อันนี้คือ ลองให้เห็นว่าไอ้นี่ก่อน ทุกคนหอมแดงกับยาสีฟันรวมกันทำให้น้ำหอมแดงมันหนืด มันหนืดขึ้นเหมือนคล้ายๆกับแป้งมันเนาะ ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวเล็กน้อยเนาะ สักซีกหนึ่ง นูลองให้เลยนะคะ ทุกคนจะได้พิจารณากันว่าจะทำสูตรนี้ดีไหมเนาะ อันนี้ก็คนไป อ่ะ ตัวนี้มันก็จะมีความฟูขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักผมหงอกกันจ้า
อ่ะเรามา test กับผมหงอกนะคะทุกคน นี่คือผมหงอกของแม่หนูนะทุกคน หนูอ่ะไม่กล้าลองกับผมหงอกจริง เอ้ยบนหัวของแม่ เพราะว่า เออใส่ยาสีฟัน <laughs> ใส่ยาสีฟัน เออใส่ยา เพราะว่ามันใส่ยาสีฟันไงทุกคน แล้วกลัวแบบท่านจะแพ้นะ หนูก็เลยเอาผมหงอกไปตัดมานิดหน่อย เอาแบบท่วมๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หลายชั่วโมงมากทุกคน อ่ะ แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันนะคะ ว่าใช้สูตรนี้แล้วผมจะดำไหม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นดำในครั้งแรก หรือว่าต้องใช้หลายๆครั้งมันถึงจะดำเนาะ แล้วก็ใช้แล้วสูตรนี้มันจะทำให้ผมนิ่มขึ้นไหม ผมมีความสลวยสวยเก๋ขึ้นไหมนะคะ ผ่านไปสักหลายชั่วโมงแหละทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ตอนนี้เวลาผ่านมาหลายชั่วโมงมากแล้วทุกคน ดูจากตาเปล่าตอนนี้เหมือนมันจะเข้มขึ้น เหมือนมันจะดำขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องเอาผมอันนี้ไปล้างนะคะอ่ะเตรียมน้ำมาแล้ว ใส่ไปในนี่เลย ล้างนะคะ เวลาทำหมักผมอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ล้างกับแชมพูนะคะ จะไปล้างกับแชมพูอีกวันหนึ่งถัดไปนะคะ อ่ะ ทุกคนยุกยิกนิดนึงนะ มีเด็กด้วยเสียงด้วย ทุกคนเท่าที่เห็นเนี่ยมันเหมือนดำขึ้นเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรู้ว่า เออ เวลาเราเป่ามันแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วก็ผมก็แห้งแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวหนูเอากระดาษสีขาวๆมาลองมารองนะคะ อ่ะ อย่างที่เห็นนะคะทุกคน ว้าว มันยังมีสีขาวอยู่นะ แต่ว่าผมจะนิ่มมากขึ้นนะคะทุกคน ผมมีความนิ่มและสิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือเรื่องกลิ่นค่ะ กลิ่นจะติดผม นูว่าสูตรนี้น่าจะเหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการให้ผมงอกใหม่แล้วมีความแข็งแรงมากกว่านะคะ แล้วก็ต้องทำเป็นประจำด้วย แต่ว่าถ้างดพวกยาสีฟันที่ใส่ลงไปก็ได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าแค่น้ำหอมแดงเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดบนหนังศีรษะแล้วเนาะ มันก็จะทำให้แบบเส้นผมที่งอกมาใหม่นั้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ส่วนว่ามันจะเป็นผมหงอกหรือว่ามันจะเป็นผมดำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพหนังศีรษะ สภาพหนังศีรษะ สภาพเส้นผมของแต่ละคนด้วยนะคะ ส่วน เอ่อผมหงอกที่เกิดมาตามอายุตามวัยเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมดำหายไปนะคะ แบบเร่งด่วนคงต้องย้อมค่ะ เดี๋ยวนี้มียาย้อมผมที่เป็นแบบธรรมชาติเยอะแยะนะ อย่างเช่นเฮนน่าอะไรอย่างเงี้ย คือมีหลายแบรนด์มากๆนะคะ สามารถไปหาใช้กันได้ ส่วนวิธีนี้นะคะ แนะนำว่าสำหรับคนที่ต้องการบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงเท่านั้นนะ มันไม่สามารถช่วยให้ผมหายหงอกได้ในแบบด่วนๆนะคะ แต่ว่าถ้าระยะยาวเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปเป็นปีๆ เป็นเดือนๆเนี่ย มันจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ผลการ test ก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคน ด้วยความที่หนูกลัวว่าเออแม่จะแพ้เนาะ หนูก็เลยไป เล็มๆผมแม่มานะคะ เพราะว่าเวลาคนมีอายุแล้วท่านแพ้เนี่ยมันค่อนข้างจะ ลำบากกันนิดนึง หนูก็เลยไปตัดตัดผมท่านมานะคะ เพื่อมา test ให้ทุกคนดูนะคะ ผลก็เป็นไปตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปสรุปใจความหลักๆว่าใช้แล้วเป็นยังไง วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบคลิป test ของหนูนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ test คลิปไหนอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะ test ให้ค่ะ วันนี้นะคะหนูไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ